สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวทำขนมด้วยเตาดิจิตอลสมชัยการช่างนะคะ เตาดิจิตอลสมชัยการช่างนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าพิมพ์ขนาด แปด นิ้วนะคะ เตาดิจิตอลสมชัยการช่างนะคะ มาดูกันนะคะ เดี๋ยววันนี้จะทำขนมให้ดูเลยนะคะ วันนี้จะมีทั้งทองม้วนสดและทองม้วนกรอบจ้านะคะ ใครอยากเห็นเตาขนมทองม้วนรุ่นดิจิตอลของสมชัยการช่างนะคะ เข้ามาดูในไลฟ์สดวันนี้ได้นะคะ เข้ามาดูในไลฟ์สดวันนี้ได้เลยนะคะ ไลฟ์สดช่วงประมาณบ่ายโมงเป็นต้นไปนะคะ เตาดิจิตอลสมชัยการช่างนะคะอันนี้จะใช้หน้าพิมพ์ขนาด แปด นิ้วนะคะ ใครสนใจเข้ามาดูในไลฟ์สดได้เลยนะคะ เข้ามาดูในไลฟ์สดได้ทุกวันเลยจ้านะคะ เตาดิจิตอล by สมชัยการช่างค่ะนะคะ เข้ามาดูรีวิวการใช้เตาได้เลยค่ะนะคะ วันนี้จะมีทั้งทองม้วนสดและทองม้วนกรอบเลยค่ะ เจอกันในไลฟ์นะคะ
ก็จะมีทั้ง หก นิ้วและ แปด นิ้วเลยค่ะนะคะ หน้าพิมพ์เงาเงาเหมือนเดิม หน้าพิมพ์หนาๆเหมือนเดิมเลยค่ะนะคะ ขนาด หก นิ้วนะคะ แล้วก็ขนาด แปด นิ้วนะคะ ให้เลือกกันเลยนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะชอบไซส์ไหนนะคะ สามารถกดเลือกซื้อได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ มีจำหน่ายทั่วไปแล้วนะคะ แล้วก็อยู่ในตะกร้าเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ใครสับใครที่ต้องการเป็นตัวแทนจำหน่ายนะ สามารถทักหาพี่หลิงได้เลยค่ะนะคะ เตาทองม้วนต้องสมชัยการช่างนะคะ ขอบคุณค่ะ